มาต่อกันคลิปนี้ครับพี่น้องเอ้ยกับแนวทางลาวพัฒนาแล้วก็ฮานอยของปู่ฤาษีภุชงค์นาคราช ซึ่งงวดว่าหันเป็นทั้งเขาทั้งฮานอยแต่ทั้งลาวพัฒนา <laughs> อันเพิ่นถามมาว่าเป็นหยังคือเอาโตเก่ามา ก็มันสิออกโตเก่าแหมจักสิว่าจั่งใดเนาะเพิ่นเป็นเลขกำลังเพิ่นส่งมาแบบนี้อ้าวมื้อนี้คือเก่าเช่นเคยครับกับลาวพัฒนาฮานอยเป็นเพียงแค่แนวทางเด้อปู่ให้เด่นสองเจ็ดสามครับสองเจ็ดสามขอให้ท่านโชคดีครับ
นาคา องค์พญาสันโทนาคราชเจ้านามเงินเอกนาคเนาประธานเจ้าบาดาลพญาศิลวุสุตรางานนาโคนาควรการมรกตเที่ยวนิน พญาหิริมุตพุทธพองพินกายดุจดังชานินต้องอ่อนเขี้ยวไพร พญาโอตปะองนาคให้ทองเรื่องงามอำไพข้าลำพนาคา พญาพหุตจ